พี่ริตาคะ เรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะคะ
คะ
มาสิคะ ทับทิมสยามของพี่ริตานี่ใครให้เหรอคะ
อ๋อสร้อยเส้นนี้เป็นของ
ทับทิมสยามของนุชนะคะ พี่ชินภัทรนะคะขยันขย้อยใส่ ตัวนุชเองนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบพลอยแดงเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่พี่ชินภัทรนะคะเขาขอร้อง ก็เลยต้องยอมทำตามนะคะ
เหรอคะ
ค่ะ อ๋อจริงสิคะนุชชอบเพชรมากเลยนะคะ พี่ชินภัทรนะคะก็เลยสัญญากับนุชค่ะ ว่าแหวนแต่งงานเนี่ยจะต้องเป็นเพชรเท่านั้นค่ะ
พี่ขอตัวนะคะ
ค่ะ
มาบอกกับเราทำไมว่าจะไม่แต่ง กับคนนึงพูดอย่างกับอีกคนนึงก็พูดอีกอย่าง
เข้าใจเลือกผู้ชายนี่ฮะ คบแต่พวกเจ้าของสวนยางเนี่ยมองกันไกลดีหนึ่ง
ฉันก็แค่มาเป็นเพื่อนเขา ยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะตบจะแต่งหรือว่ามีข่าวดีแบบคุณหรอกนะ
ข่าวดีอะไรไม่ทราบฮะ ลือกันไปเองทั้งนั้นน่ะ ใครบอกว่าฉันจะแต่ง
นี่คุณชินภัทรคุณจะปิดฉันให้เป็นได้อะไรขึ้นมาเนี่ยคะ ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าพวกคุณเป็นแฟนกัน แม่คุณก็เห็นดีด้วยนี่
แม่คิดไปเองทั้งนั้นน่ะ ฉันนุจรีไม่ได้รักกันซะหน่อย
แล้วเรื่องแหวนเพชรล่ะ นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้พูดว่าคุณจะซื้อให้น้องนุชอะ
เดี๋ยว แหวนเพชรอะไรฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
นี่คุณโง่จริงๆหรือว่าคุณแกล้งโง่กันแน่นี่คะ
นี่อลิตาจะไปไหนเดี๋ยวก่อน
ปล่อยนะ
ฉันไม่ปล่อยหรอก เพราะว่าฉันเนี่ย จะไม่ยอมถูกผู้หญิงด่าฟรีๆหรอกเข้าใจไหม
นี่คุณจะทำอะไรฉันเนี่ย
โง่หรือว่าแกล้งโง่เนี่ยฮะ
โอ๊ยนี่ปล่อยนะถ้าคุณไม่ปล่อยฉันรอให้คนมาช่วยจริงๆด้วย นี่ ปล่อยนะเดี๋ยวใครก็ไม่เห็นเขาหรอก
ไม่กลัวหรอกนะ
ปล่อย
ทำอะไรในชินภัทร
คุณปานทองคะ คุณชินภัทรเขาเมาอะค่ะเขาจะรังแกฉัน
นี่ชินภัทร ถ้านายไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ลงที่ฉันสิ อย่าไปลงที่คุณอริตาเขานะเพื่อนนะ
กูไม่ได้ผ่านที่มึงพูดเว้ย
คนเราทำอะไรไปมักจะไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ริตาว่าเราอย่าไปยุ่งกับคนพาลเลยดีกว่านะคะ ไปกันเถอะ
ได้ครับ เชิญครับ เว้ย
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่